สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดป่าพุทธญาณอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ แล้วก็ตั้ง จี พี เอส ครับผมทางทางเข้าก็ง่ายมากครับผมนี่ก็วัด เข้าไปวัดแล้วก็
พุทธัสสะ
จุดธูป
ว่าตาม
ไหว้พระก่อนนะครับ แล้วก็มาดูพญานาคกันก่อน จะมีพญานาคสองตนแล้วก็พระราหูอยู่ตรงกลางนะครับผม พระราหู องค์ใหญ่
ตอนที่เรานัดไว้เก้าโมงครึ่งนะ
แล้วก็ มาไหว้พระ
พวกท่านเมื่อตถาคตได้มอบพระพุทธศาสนาไว้แก่ปริญาตย่อมเสด็จขึ้นไปยังเทวโลกไปอาราธนาผู้ทรงคุณกุศลสมภารบารมีสติปัญญา
สี สุโธ มีพระดงพระแดงเราก็มาผูกตามเขา แล้วก็นี่ก็
อันมีในเทอำนาจสั่งการ
รอด
ทำอีกแล้วอันวิชาอาคม
ของพญานาคแล้วแต่ใครจะรอดกี่รอบนะผมผมผมก็รอด
ก็แสนยากสุดงมกัน
รอด สามรอบ
อนุสรณ์สถานเสวนา
รอดพร้อมกันนะครับ ซึ่ง
บัดนี้อัต
ทำได้
สัพพเม
หลายคนครับ
โทสัง พุทเทปุกัมมัง
โชคลาภนะครับผม
ปะกตังมายายัง พุทโธปฏิคันหาตุ
ซึ่งเป็นวัดใหม่วัดเขาก็จะมีทำ
สะสหัสวัฏห้าพันเดินสา
วัดเช้าวัดเย็นด้วย ซึ่งผมว่าเป็นวัดป่าที่ดีมากๆเลย
ธุ ทีนี้อะระหะโต
ถ้าใครมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ้าใครมาทำงานก็ มาได้นะครับอันนี้ก็จะ
ท่านผู้มีพระคุณ
มาไหว้ทั้งวันแล้วก็รอบ เดินทาง
ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบ
ทาง ลอด
ด้วยเท
ปากิ
ด
พระราหูไปก็มีทาง
นิพพานะ
ไปบันไดขึ้นไปนะครับผม ซึ่งชันมาก ผมขึ้นไปในหอบ
รักษา
หอบทีหนึ่งเลย
อายุ
ขึ้นไปก็จะมองวิวข้างล่าง ซึ่งก็
ให้ภาวนามะอาอุทุกขัง
สูงอยู่นะ ข้างบนก็จะมี รูปปั้นแล้วก็มีศาลนะครับผม รูปปั้นพระพุทธรูปนี้แล้วก็มีศาล เดินลงนี่ก็ชันนิดนึงต้องระวังนะครับผม
ตโร
แล้วก็ เสร็จปุ๊บก็ได้เวลากลับ
จะมหาลาภัง
กลับก็ขับรถระวังนะครับผม